คุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ยืนอยู่กลางสี่แยกเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมดูตลาดสดเมืองสุรินทร์ช่วง2 ทุ่มกว่านะฮะ เนี่ยร้านคุณนิ่งหนองกำลังขับผ่านไปนี่คุณนิ่งหนองร้านดังนะฮะร้านผลไม้นี่พี่นุชไปไหนนี่ เวียนเทียนด้วยวันนี้ก็มีเวียนเทียนวันนี้นะฮะช่วงพักดึกนะฮะผมไม่ได้ไปกับเขาหรอกนะฮะไปแห่กันแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องไปเวียน <laughs> ไม่มีคู่นะฮะไม่มีคู่ไปเวียนเทียนนะ แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าทุกปีก็ไม่ได้เวียนอยู่แล้ว เนี่ยเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวเรามาดู ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะฮะตอนนี้ผมอยู่ฝั่งอาริยะนะฮะเดี๋ยวไปดูฝั่งกระโดดนะฮะเพราะว่า อาหารการกินก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวดูทางโน้นนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ วันนี้มีอะไรบ้างเนาะวันนี้ ร้านคุณอมยิ้มยังอยู่นะคุณผู้ชมครับเนี่ย นะฮะ คุณอมยิ้มยังอยู่นะครับเนี่ยแมลงทอด3 จาน50 บาทคุณผู้ชมมีแมลงทอดครบเลยนะฮะจิ้งหรีดแมงสดิ้งอะไรนี่ก็มีครบเลย3 จาน50 บาท นะครับ บางส่วนเก็บไปแล้วนะฮะ2 ทุ่มกว่านะครับนี่เริ่มเก็บเริ่มอะไรไปแล้ว นี่ก็เห็ดนะครับเห็ดฟางเห็ดอะไรเงี้ยฮะเก็บไปละนะฮะก็จะโล่งๆเลยคุณผู้ชมผม มาช้าเพราะว่าเขาก็เก็บไปหมดละ นี่ลิ้นฟ้าคุณผู้ชมลิ้นฟ้า ลิ้นฟ้าเอาไปตำก็ได้นะฮะ เก็บไปส่วนใหญ่แล้วก็เก็บไปหมดละนะฮะคุณผู้ชมประมาณนั้น นะฮะร้านป้าแก้ว ร้านป้าแก้วร้านป้าแก้ว นี่อีออมนะคุณผู้ชมถามว่ามีอีออมไหมนี่อีออมนะ เนี่ยเราก็มีหัวปลีครับนี่หัวปลีที่ พี่น้องเขาใช้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว นะฮะที่สมครกเขาใช้ไง นี่ไหมหัวปลีไง ทหารสมครกเขาใช้ไง ยังคิดไม่ออกอยู่รู้ทำหน้าแบบงงเด็ดแต่ว่าไม่ได้ติดตามข่าวฮะ ต้องติดตามข่าวจะรู้อ๋อเหรอวะสิ นี่ฮะ ส้มตำ ตำผักต่างๆนี่ร้านลุงก็ยังอยู่นะฮะปักหลักอยู่น้ำปลาร้ามีครบทุกรสชาติเลย นะฮะคุณผู้ชมนี่ เพราะว่ากลับไปบางส่วนแล้วนี่เจ๊เลยนี่ ตุยเลย กล้วยไข่อ๋อโยเธอโอ้ยเย่ ตุ๊บตุ้มมวยเอ้ย นี่เนาะโอ นะครับเนี่ยร้านคุณโยเกิร์ตก็ไปละ นะครับวันนี้เงียบๆนะหลายๆร้านก็ไปละนะครับเนี่ย มาดูตะเปียงนี่ จะกลับบ้านตอนไหน จะไปนู่นไหม โอเคเดี๋ยวผมเอามาให้ ฮะได้เดี๋ยวผมเอามาให้ จ้าได้จัดการให้ ฮะ โอเคเดี๋ยวผมเอามาให้ ได้ครับลูกค้าสั่งยำ เดี๋ยวไปทำยำให้ลูกค้าเขาก่อน อันนี้จี้รออะไรเงี้ยเนี่ย กล้วยสวยๆทั้งนั้นเลย ผัก ไอ้หอม เอาไปผัดเอาไปอะไรได้หมดเลยนี่ร้านพี่เจี๊ยบนี่ มะเขือเทศโอ้ยมะเขือเทศนะ <laughs> ฟักทอง นี่นะฮะ น้องมันรั่วย้อนเจงจะเอาทำมะเขือเทศนะ แง่ดังรุยทำมะเขือเทศนะ นี่ โอ้ผัก นะฮะผักนี่ก็คือผักกินยอดนะฮะผักกินยอดต่างๆเนาะแม่เนาะ นี่ เอาด้วยไหมล่ะ โอ้เดี๋ยวไปทำยำให้ลูกค้าเขาก่อน นี่ อย่างนี้ก็คือ เกลือบ กำเพลิงทม เกลือบกำเพลิงทม นี่ไง <laughs> อันนี้ก็ร้านไก่ร้านอะไรก็อยู่นั้น ร้านพี่แอนกำลังกินข้าวอยู่นู้นนะครับก็มี ร้านคุณยายขายผักนะครับ ยอดผักบุ้งสวยๆนะครับนะฮะแล้วร้านพี่น้อยนะพี่น้อยส้มตำนะ นี่ฮะ ก็ยังปักหลักสู้กันอยู่ นะครับนี่ก็ มัดผักมัดอะไรกันคุณผู้ชมก็มานะก็ ซื้อได้เลยก็อยู่กันยันเช้านะฮะ อยากได้อะไรก็มาซื้อได้เลยเนี่ยผัก ราคาย่อมเยานะครับ นะแล้วก็ร้านป้าหยาอยู่ฝั่งโน้นร้านป้าหยาตรงข้ามกับร้านผมเนี่ย คุณผู้ชมประมาณนี้กันแล้วกันวันที่10กรกฎาคมครับ2568เนาะหนุ่มเมืองสุรินทร์นำเสนอท่านครับถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันรายการเจอกันคลิปใหม่ครับผมโชคดีทุกท่านฮะสวัสดีครับ